สวัสดีค่ะ มาสวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ต๋ำน้ำพริกอ่องเจ้าเนี่ย น้ำพริกอ่องหรือว่าน้ำพริกมะเขือเทศ ใผกิ๋นมะเขือเทศบ่ได้ เอามาใส่น้ำพริกตี้เจ้า จะกิ๋นได้หมด ใส่มะเขือเทศนักๆ เป๋นโลๆ เลยเจ้า มีผักหลายเจ้า นี่กะหล่ำปี กาดขาว ผักคะน้าอ่อน ถั่วฝักยาว มะเขือสด มะเขือดิบ แตง แล้วก็มะเขือต้มเจ้า แล้วก็มีป๋า ป๋าทอดเจ้า ป๋าไอ้ป้อบ้านไปตกเบ็ดมาเจ้า ป๋าขาว ป๋าธรรมชาติเจ้า มาเจ้า ลงมือกั๋นเลย ไอ้กิ๋นกับข้าวเจ้าน่ะลำเจ้า แต่ป้าบ่มัก บ่ชอบ ป้ากิ๋นกับข้าวเหนียวเจ้า คนเหนือกิ๋นกับข้าวเหนียวเจ้า ถ้าของมันมัก ข้าวเหนียวกิ๋นกับต้มยำก็ลำเจ้า เจ้า มาแล้ว ผักกะหล่ำปีเจ้า ลวกอี้หวานเจ้า ยุคโควิด กิ๋นผักนักๆ ต้านโควิดได้ หมอเปิ้นว่าจาอั้นนะเจ้า เปิ้นว่าอัน กิ๋นผักกิ๋นไม้ ผักมันปลูกในดิน มันมีธาตุ มันมีแร่ธาตุ โควิดบ่ชอบ บ่ชอบด่างนะเจ้า โควิดชอบกรด ผักนี่มันจะมีด่าง ไว้หมอว่าอี้เจ้า แต๊บ่แต๊ก็บ่ฮู้ แต่ป้าก็มักกิ๋นเจ้า กิ๋นมาตลอดเจ้า คือมะเขือเทศ อุ้ย เอาเจ้า ลำซับ ผักยาว อันนี้ผักหวาน ยอดผักเข้า ผัดน้ำมันหน้อยเจ้า ไอ้เปื้อนบ้านเอามาหื้อเจ้า ลำเจ้า ผักเข้า แต่ภาษาไทยมันก็ฮ้องเหมือนกั๋น ว่าผักเข้าเหมือนกั๋นก้าเจ้านะ แต่อันนี้มันก็มีประโยชน์เจ้า ต้นหอมผักชีใส่ มันฮ้อนมันหนัก สุกหมดละ แล้วต้ม ตี้ลำเจ้า กิ๋นข้าวได้หลาย กิ๋นข้าวได้นัก กิ๋นอย่างเดียวเจ้า บ่มีวิธีทำ บ่มีเวลาเจ้า เวลาน้อย ผักหวานหนาบน้ำมัน ผักเข้า ลำ กิ๋นกับข้าวเจ้า คลุกข้าวเจ้าลำเจ้า ลูกสาวกิ๋นกับข้าวเจ้าเจ้า สีมาแล้ว สี สีจะกินยังลูก สีจะกินอะไร กินไม่ได้ น้ำพริกหนู สีไปกินอาหารหนูนะ อาหารหนูนะ แมวจร ลูกสาวเก็บมาเลี้ยงเจ้า มาทำหมัน ทำหมันแล้วเอาอาหารหื้อบ่ไปไหน ย้ายบ้านมาก็เอามาตวยเจ้า สดเอา เนี่ยง่ายๆ เจ้า บ่ต้องเครื่อง บ่ต้องครบก็ได้ ถ้าเฮาอยากกิ๋นน่ะ ข้าวเหนียวอิ่มแล้ว กิ๋นกับผักอะ ก็เอา ส้ม ซดน้ำพริก พริกมะเขือเทศ พริกมะเขือส้ม ก็ปั้นคอเจ้า คะน้าอ่อน เอาหลายเจ้า เป๋นหม้อ กิ๋นกับข้าวเจ้าเนี่ย บ่มันเปลือง
เปลือง
เปลืองกับ ก็น้ำมัน อิ่มแล้วป้า นะ ยังไงป้าก็ขอฝากคลิปไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยเด้อ ป้อแม่ปี้น้องจาวเหนือ คนเมืองเหนือ กลุ่มหมาแมว ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยเนอะเจ้า ขอบคุณเจ้า